ครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้ จะไป ขึ้นรถที่อุบลจะไปขอนแก่น ประมาณแปดโมงเก้าโมงจะไป แสดงความยินดีกับหลาน เอ่อที่เรียนจบ ไปรับปริญญา ก็วันนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตีตีสามกว่าๆเอ่อลองไม่ต้องใช้ไม่ต้องนั่งรถวิ่งมาประมาณเก้ากิโล เก้ากิโลกว่าๆเกือบสิบกิโลวิ่งมาตั้งแต่บ้านนะ บ้านกรุงชัยนะ มาที่ร้านต้นจิกจากลืออำนาจไปกิโลเมตรที่เก้า วิ่งมาตั้งแต่นู้นแหละตั้งแต่ตีสามกว่าวิ่งมา วิ่งมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ละหกโมงกว่าแล้ว มาถึงลืออำนาจ ครับมาถึงลืออำนาจแล้วนี่ก็จะ ไปขึ้นรถตู้ ไปขึ้นรถตู้มันจะออกมาหกโมงกว่าเนี่ยที่ถนนสยางกูลนะ เอ่อที่สี่แยกลืออำนาจ ขึ้นรถตู้ไป ไปลงขนส่งอุบล แล้วก็จะไปนั่งรถ เอ่อรถบขส จากขนส่งอุบลไปลง ขอนแก่นแต่ไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าค่ารถ ค่ารถมันจะประมาณเท่าไหร่แต่ยังไม่รู้ก็ยังไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยแล้วมั้ง ไปนัดกับหลาน หลานก็จะมา ออกจากโคราชเขาบอกว่าจะออกจากโคราชประมาณหกเจ็ดโมงเช้าขับรถเก๋งส่วนตัวมา ก็จะไปรับ อาจจะไปรับตาอยู่ที่ บขส ขอนแก่นเขาว่า <laughs> อันนี้วิ่งมา ทีนี้ก็จะไปขึ้นรถตู้ เออเหลืออยู่ เหลืออยู่ประมาณสักเอ่อ สี่สิบเมตร ก็ถึงแยกแล้ว แยก ถึงแยกลือ อำนาจแล้ว ก็จะไปขึ้นรถตู้รอขึ้นรถตู้อยู่ลืออำนาจ ก็ ยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่เอามาอยู่อยู่เป้ข้างหลัง ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า คิดว่า ขึ้นรถตู้เขาคงจะไม่ว่าแล้วมั้งใส่ชุดนี้คงจะไม่ ขึ้นรถตู้ไปแล้วค่อยไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำบขสก็ได้ <laughs> ครับ เพื่อนๆกำลังดู พอชลีวิ่งมาตั้งแต่ตีสามกว่าๆในตีสามกว่าๆวิ่งมา มาถึงกิโลเมตรที่เก้าพอดีเก้ากิโลลอง ไม่ต้องไม่ต้องนั่งรถมารถก็มีแต่ไม่ต้องนั่งลองวิ่งดู เพราะว่าเผื่อว่าจะไปถึง ขนส่งอุบลก็ประมาณตั้งเจ็ดโมงกว่าๆเราจะไปขึ้นรถแปดโมง ไปที่บขส จังหวัดอุบลแล้วก็จะไปลงบขสขอนแก่น ไปรับหลานแสดงความยินดีกับหลานเขาเรียน รับปริญญา ก็ เมื่อวานนี้ก็ ญาติผู้ใหญ่อยู่ทาง ยโสธรรู้สึกว่าจะเป็นบ้านไหนบ้านบ้านโนนลังเหรอ บ้านโนนลัง แต่ตำบลจำไม่ได้รู้แต่เป็นบ้านโนนลัง อยู่ อำเภอป่าติ้ว จาก บ้าน ที่บ้านกรุงชัยไป อำเภอป่าติ้ว บ้านโนนลังนี่ก็ประมาณห้าสิบกว่ากิโล ไปกับหลานเขาหลานเขาขับรถปิกอัพ อ่าลูกพี่ลูกน้องกัน ครับ ก็ ไม่มีอะไรครับก็เลยลงคลิปมาคลิปคลิปนี้รู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่ร้อยกว่านะสมัคร YouTube ลองทำดู ทำไปเพื่อ ชอบสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นล่ะ <laughs> เนี่ยเหลือประมาณยี่สิบกว่าเมตรสามสิบกว่าเมตรก็ถึงแล้ว ถึงเรืออำนาจแล้วถึงสี่แยกไม่ใช่เรืออำนาจถึงสี่แยกตอนนี้ก็ถึงแยกพอดีเลยนะ แยกที่บิ๊กซีบิ๊กซีเนี่ยเขาเปิดมาประมาณปีกว่าแล้ว ก็จะเปิดที่หลังโลตัส โลตัสเนี่ยก็เปิดมาตั้งสองปี ครับจะไปทำธุระที่โลตัสครับ อ่าไปซื้อน้ำไหนกินก่อน ครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนนะคะ เพื่อน เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องเรียกพูดเรื่องอะไรถ้าพูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วย <laughs> เรียนจบป สี่ อ่าอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ